ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการตรวจกำลังเตรียมความพร้อมหมู่เรือพิฆาตหน่วยซีลอากาศยานทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยจากภัยคุกคามภายใต้ แผนจักรพงศ์วนาวันที่ 25 กรกฎาคม 68 กองทัพเรือ โดยพลเรือเอกณัฐพล เดี่ยววานิชผู้บัญชาการกองเรือยุทธการได้ตรวจความพร้อมรบในการเตรียมกำลังทางเรือ หมู่เรือพิฆาต หน่วยซีล นักรบสามมิติ กองการบินทหารเรือ อากาศยานต่อต้านภัยคุกคาม โดยมีผู้นำกำลังรบส่วนต่างๆนำกำลังพลแถวรับฟังโอวาทเพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติ และสร้างขวัญกำลังใจณหน่วยพื้นที่ทางทหารในส่วนของกองทัพเรือ อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ในการนี้ผู้บัญชาการกองยุทธการได้มีความห่วงใยกำลังพลทุกนายพร้อมเน้นย้ำให้กำลังพลมีความพร้อมสูงสุดทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อไปทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติจากภัยคุกคามให้ประเทศและประชาชนเกิดความสงบสุข ฉะนั้นในช่วงเวลาก่อนยาตราเรือออกเดินทาง ขอให้ทุกส่วนมีความพร้อมตามแผนเผชิญเหตุต่างๆ ที่ได้เตรียมไว้ภายใต้แผนจักรพงศ์วนาถ หรือแผนป้องกันประเทศกษัตริย์ศึกรวมถึงแนวทางการใช้กำลังของกองทัพเรือ ที่ได้ผ่านการฝึกฝนกันมาตลอดจนให้กำลังพลพร้อมปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น สำหรับกำลังพลที่ไปปฏิบัติหน้าที่ เพื่อประเทศชาติแนวหลังครอบครัวกองเรือยุทธการจะดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีที่สุด เพื่อให้กำลังพลทุกนายเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ เพื่อประเทศชาติอย่างภาคภูมิใจ